เนี่ยนาข้าว ทั้งปีอ่ะปลูกอย่างเดียวเลยไหม
อืม
ไม่คิดอยากปลูกพืชอื่นสลับบ้างเหรอ
กลัวมันจะได้ข้าวน้อยลงนะ
แล้วรู้ไหม พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไถกลบตอซังจะทำให้ดินมีธาตุอาหารโพแทสเซียมเพิ่มขึ้น จากนั้นปลูกข้าวโพดซึ่งเป็นพืชที่ชอบโพแทสเซียมข้าวโพดก็จะโตดีผลผลิตเยอะลดการใช้ปุ๋ย หลังจากนั้นเราจะปลูกพืชตระกูลถั่วแล้วทำการไถกลบเพื่อให้ได้ปุ๋ยไนโตรเจนสำหรับใช้ในการปลูกข้าวต่อไป นี่แหละที่เรียกว่าการปลูกพืชหมุนเวียน เคยรู้บ้างไหม
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ที่อยากให้รู้มากขึ้นก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนมีอะไรดีๆเยอะเชียวครับ นับตั้งแต่เป็นการเพิ่มรายได้จากการปลูกพืชหลากหลายชนิด ใช้ธาตุอาหารที่หลงเหลือในดินได้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ใช้ประโยชน์ของเครื่องจักรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังช่วยลดปัญหาการเกิดโรคแมลงลดการสะสมของตัวกำเนิดโรคเป็นการปรับปรุงโครงสร้างของดินและทำให้ดินสมบูรณ์มากขึ้นผลผลิตที่ได้จึงเสียหายน้อยและได้คุณภาพ รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมนำความรู้ไปปรับใช้กันด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้เกษตรดีๆติดตามช่องสยามคูโบต้านะครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้เริ่มต้นเกษตรชีวิตดีคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คูโบต้าโซลูชั่นส์ ดอท คอม คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต